คะก็อาจจะมีทั้งแฟนคลับของเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับของชมพูด้อมดอกบัวสีชมพูนะคะที่มอบพวงมาลัยแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้อย่างไม่ขาดสายขอบคุณมากๆมาณโอกาสนี้ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณเสียงปรบมืออันดังสนั่นนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ พรุ่งนี้แฟนๆต้องมาอีกนะครับ ยังอยู่กับมาลีนนท์และชมพูทั้ง4วันเลย
พรุ่งนี้ชมพูกับมาลีก็มาอีกนะคะ อาจจะมาที่อื่นไม่มาที่นี่แล้วอะ
<laughs> ต้องมาที่นี่บอสจัดที่นี่ไปที่อื่นไม่ได้
ค่ะก็อยากจะให้มาฟังเสียงอันไพเราะสนอหูของเราสองคนอีกครั้งนะคะ
โอเคช่วงนี้ขอบคุณมาลีนนท์และชมพูครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตส่งช่อดอกไม้นะฮะต้องช่วยน้องอุ้มหน่อยนะฮะ อ่ะเยอะเลยครับวันนี้แฟนๆขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ให้ทั้งสองช่อเลย
นี่ของหนูอ่ะ กับพี่แม็ก
<laughs> โอเค เชิญเลยครับขึ้นได้ไหมเอ่ยเบาๆนะลูกค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินนะลูก ค่อยๆนะหนูลงด้านข้างก็ได้ลูกมาเลยด้านข้างก็ได้ หรือหนูอยากลงตรงกลางมันเดินยากนะลูก <laughs> โอเคทั้งสองสาวนะครับมอบความสุขให้กับแฟนๆในช่วงนี้เดี๋ยวได้ถ่ายภาพกันแน่นอนนะครับหลังจากจบคอนเสิร์ตในช่วงของหมอลำ Rising Star เราจะให้สาวงามทุกคนเลยนะครับมาพบปะแฟนๆอีกครั้งหนึ่งได้อบอุ่น